สวัสดีค่ะ พบกับพี่จิ๊บ IEE นะคะ วันนี้พี่จิ๊บชวนเพื่อนมาคนหนึ่งค่ะน้องๆ ก็เป็นรุ่นพี่ของพวกเรานะคะ ที่กำลัง internship อยู่ที่สหรัฐอเมริกา พี่เขาอยู่ที่โรงแรม Harrah's and Harvey's Lake Tahoe นะคะน้องๆ และวันนี้พี่เขาจะมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง เราไปเจอกับเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่อัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับพี่อั๋นมาเจอกับทุกๆคนด้วยนะคะ ในวันนี้นะ พี่อั๋นฝึกงานอยู่ที่ไหนคะเนี่ยตอนนี้
ฝึกงานที่โรงแรม Harrah's and Harvey Lake Tahoe ครับ
อ่างั้นให้พี่อั๋นแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่าพี่ชื่ออ่านนะครับอยู่ปีสี่ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิต อืมมาที่อเมริกาใช้เป็นฝึกงานครับผม
อ่าแล้วทำไมถึงเลือกที่จะไปฝึกงานที่อเมริกาแทนที่จะฝึกที่เมืองไทยคะ
ถ้าหลักๆก็อยากฝึกภาษาครับผม จะได้แบบคุยเก่งขึ้นแบบ การคุยกับฝรั่งมากขึ้นแล้วก็เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องเงินแน่นอนครับผม
อืมเป็นยังไงเรื่องเงินอันนี้นี่คือสิ่งที่เราอยากได้ก็คือมีสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องฝึกภาษาภาษาเราก่อนมากับภาษาเราตอนนี้หลังจากที่อยู่มาสองเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนมาเรา พูดอาจจะยังไม่ แบบแบบไม่ได้เลยแทบจะไม่ได้เลยฟังอาจจะพอออกบางคำครับ แต่หลังจากมาที่นี่สักสองเดือนผมมาที่นี่สองได้สองเดือนแล้วนะครับ หลังมาที่นี่สองเดือน
เป็นไงภาษาดีขึ้นไหม
อ่าการพูดอาจจะมีติดขัดบ้างพูดดีขึ้นบ้าง แต่การฟังนี่อาจจะแบบอาจจะได้เลย ระดับหนึ่งฟังรู้เรื่องกับไทยสัก ถ้าเปรียบจากตอนแรกที่มาเป็นคะแนนสักผมให้สักสี่เต็มสิบตัวเองตอนนี้เนี่ยการฟังตัวเองน่าจะได้สักเจ็ดเต็มสิบ
โอ้
ประมาณนี้
เดี๋ยวอยู่ไปเรื่อยๆนี่ได้เกินสิบแน่นอนใช่ไหมคะ
อืมครับผมน่าจะเกิน
อ่าโอเคแล้วในเรื่องของที่เราบอกว่าเรื่องของค่าตอบแทนที่เราได้เป็นยังไงบ้าง
ค่าตอบแทนที่ได้ผมของผมได้เป็นชั่วโมงละสิบเจ็ดเหรียญนะครับ โอทีของที่นี่จะเป็นหนึ่งจุดห้าเท่าของเรทงานของชั่วโมงมาตรฐานเรา ของผม ได้สิบเจ็ดโอทีจะได้ยี่สิบห้าจุดห้าครับ
อืมรายได้ถือว่าค่อนข้างดีเลยใช่ไหม
ถ้าเปรียบเทียบกับรายได้ที่ไทยถือว่าค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีเลย
อ่า อ่าแล้วแล้วในส่วนรายได้ที่เราคาดหวังเนี่ยตั้งแต่ที่เรามาอยู่ที่เนี่ยเราเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้ว
อ่าที่ผมมานะครับผมทำได้สองเดือนเงินเก็บ หักค่าบ้านหักค่าการใช้ชีวิตประจำวันผมมีตังค์เก็บประมาณห้าพันเหรียญครับ ภายในสองเดือนนะครับ
อ่าโอเค
และที่นี่การ การตัดรอบของเงินเดือนก็คือจะเป็น สองสัปดาห์ตัดรอบหนึ่งครั้งคือเดือนหนึ่งเราจะได้เงินเดือนสองครั้งครับผม แล้วถ้าเราแบบ ทำเกินเอ่อแปดสิบชั่วโมงต่อสองสัปดาห์ ชั่วโมงถัดไปจะเป็นโอทีครับผม เพราะที่นี่มาตรฐานเป็นสัปดาห์ละสี่สิบชั่วโมง
อืม
ของในโรงแรมที่ผมอยู่นะครับ
อือฮึ ปกติเราได้ชั่วโมงละกี่เหรียญแล้วถ้าได้โอทีเราได้เท่าไหร่คะ
ห้าชั่วโมง ผมได้ชั่วโมงใน rate สิบเจ็ดเหรียญครับผมโอทีจะได้หนึ่งจุดห้าเท่าของสิบเจ็ดเหรียญก็จะเป็นยี่สิบห้าจุดห้าครับ
อ่าถือว่ารายได้ค่อนข้างจะดี
ใช่ครับค่อนข้างดีครับถ้าเปรียบเทียบกับรายได้จากประเทศไทย
เนาะ อ่าแล้วโรงแรมมีสวัสดิการอะไรให้บ้างนอกเหนือจากรายได้คะ
โรงแรมมีสวัสดิการก็คือเป็นบัตรพนักงานนะครับบัตรพนักงาน สามารถ มาการใช้ส่วนลดภายในโรงแรม ได้หมดเลยครับ ถ้ามากสุดไปน่าจะเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มียิมเปิดยี่สิบสี่ทับเจ็ดครับก็คือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเจ็ดวัน แล้วก็ อาหารฟรีหนึ่งมื้อ แล้วก็อาหารหลักอาหารหลักฟรีหนึ่งมื้อ ก็มีสลัดบาร์เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมีน้ำโซดาฟรี มีไอติมฟรี เอาหมดแหละครับ
อยากให้ อ่าโอเคอยากให้พี่อัดเล่าเรื่องวัฒนธรรมองค์กรวัฒนธรรมการทำงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานของที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าทำก่อนคนที่นี่อะค่อนข้าง nice มากครับ คือแบบแตกต่างจากที่ผมนึกภาพมากเลยคือแบบจะกดดันมากอะไรมากแต่ที่นี่อะค่อนข้างสบาย ซึ่งโคหลักที่ผมว่าทำอยู่จะเป็น American River อ่ะคาเฟ่นะครับชื่อย่อของคนนี้ก็เป็น เอ อาร์ ซี เราจะทำเกี่ยวกับเหมือน breakfast ตอนเช้าเป็น breakfast ตอนบ่าย ก็จะทำแบบเหมือนถ้าพูดแบบตามภาษาไทยทั่วไปจะเป็นอาหารตามสั่งครับถ้าหลวงก็ à la carte อย่างนี้ก็ได้ ก็มีทั้ง station ผัก ก็คือถ้าผมถ้าเป็นคำนี้เป็น room service saute แล้วก็ W W ก็คือจะเป็นอยู่ตรงกลางเป็นตัวเป็นเทปันยากิ เตาเทปันยากิอย่างนี้แล้วเอามาย่างแล้วมาประกอบแล้วก็เช็คเมนูว่า ครบถ้วนไหมเช็คออเดอร์ว่าถูกต้องไหม แล้วก็ station สุดท้ายจะเป็น fry ไม่สุดท้าย อ่ะ station ถัดไปจะเป็น fry ก็คือทำพวกเบอร์เกอร์ fry and grill จะทำเบอร์เกอร์ เอ่อแล้วก็พวกของทอด ทานเล่นต่างๆครับ แล้วก็จะมี station หนึ่งเป็น prep ก็คือแบบ ของมาเราก็มาเตรียมจัดแจงเพื่อ ให้แบบเตรียมพร้อมในแต่ละวันในการทำงานครับ
อืม
ซึ่ง station ที่ผมทำอยู่หลักๆก็จะเป็น saute and แล้วก็ room service ครับ แต่ผมก็มีแวะเวียนก็คือแบบไม่ได้ไปอยู่ station นั้นแต่ไปช่วยเขาบ้าง เขาก็พร้อมสอนให้ตลอด
เพื่อนร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ซึ่งงานที่นี่ เอ่อแบบต้อง ดีเลยครับดีดีมากครับ เพราะว่าคนที่นี่เขาแบบเวลาทำงานนิสัยดี ตรงต่อเวลา แล้วก็สมมติถ้าเราแบบทำพลาดอะไรเราก็ เขาบอกไม่เป็นไรแบบทำใหม่ ทำใหม่ได้ แล้วก็แบบ เป็นยังไงเดี๋ยวก่อน
เขาเขาให้โอกาสเราในการทำงาน
ใช่สถานการณ์เราถ้าเป็นเอ่อ ที่ในเราสะเรามาถึงเราก็ลงเตาทำได้เลย แล้วเขาก็แบบถ้าเราทำไม่ได้เราก็บอกเขาแล้วเขาก็สอนเรา หรือเรา เราทำพลาดตรงนี้เขาบอกทำใหม่ไม่เป็นไรทำ เพราะสมมติจะมีออมันของผมมันบางทีมันจะมีออเดอร์แปลกๆมา
อืม
บางทีทำพลาดเราก็ถามเพื่อนร่วมงานว่าทำ
ยังไงนะ
เอออันนี้ต้องทำยังไงหาจากไหน อะไรแบบนั้นเขาก็หาเราเขาก็จะสอนเราบอกเรา ให้บางทีก็ของที่ไหนหาไม่เจอเราเขาก็จะพาเราไปดูว่า มันอยู่ตรงนี้นะแล้วครั้งต่อไปเราก็จำได้ เราก็แบบไม่ต้องขอความ
อืม
ขอความช่วยเหลือเขา
ค่ะ แล้วตารางการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างในแต่ละสัปดาห์
ถ้าปกติผมทำ ห้าวันหยุดสองครับในหนึ่งสัปดาห์
อันนี้คือปกติแล้วถ้าไม่ปกติยังไงคะ
แล้วก็ใช่คือ ถ้าไม่ปกติก็ ก็จะเป็นหกวันหรือผมไปหางานที่โคอื่นเออที่นี่สามารถหางานที่โคอื่นได้ครับ คือหาหาจากเชฟจะคุยกับ Executive Chef เพื่อเชฟที่นี่ Executive Chef ก็คือเชอรี่ ถ้าก็หรือจะไปหาจากครัว หาเชฟหลักในแต่ละครัวเราสามารถเข้าไปในครัวแล้วก็ถามเขามาได้ มัน เพราะถ้าเราได้ schedule มาเราก็ไปโชว์เขา ว่าเราหยุดวันไหนว่าวันนี้ต้องการคนไหม เขาก็จะช่วยเรา ถ้าเขาแบบต้องการคนเขาก็ ช่วยเราได้ ถ้ามากสุดที่ผมทำได้เป็นยี่สิบสี่วันติด
อืม
เลยครับ
จากที่บอกมาก็คือยังไม่เจอวันหยุดเลยที่แบบได้ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้เลย
เออใช่ครับตอนนี้ยังไม่ค่อยมีแผนเที่ยวครับมีแผนเก็บตังค์มากกว่า กะจะเที่ยวเดือนสุดท้ายทีเดียว
แล้วก็ อ่าแล้วเดือนสุดท้ายจะไปเที่ยวไหนบ้างคะ
ที่จะคิดไว้ใกล้ๆก็จะเก็บตรง แอล เอ ก่อนนะเอ่อ แล้วก็ในละแวก South Lake Tahoe
อืม
ถ้า เออก็พวกดิสนีย์แลนด์ฮอลลีวูดอะไรพวกนี้ซานฟรานซิสโกก็อยากไปครับ แล้วก็ซาคราเมนโต
อืม ตรงจุดที่เราอยู่ก็เป็นที่เที่ยวอยู่แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีโอกาสได้เที่ยว
ใช่
อ่า
เป็นที่เที่ยวอะครับ
แต่แต่ว่าตอนนี้เก็บโอทีได้ก็เก็บไปก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
เอออยากอยากถามพี่อ่านเลยว่าแบบเราสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยตัวเรามันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อ่าการทักษะในการ
ตอนที่เราอยู่ที่นี่
ทักษะในการฟังแบบ เราสามเราฟังแบบดีขึ้น ค่อนข้างจะดีขึ้นการพูดเราอ่ะอาจจะยังไม่ดีมากเท่าที่ควร แต่การฟังเราดีขึ้นแน่นอนเพราะเราฟังแบบทุกวันฟังออเดอร์ฟังเขาพูด เรียบเรียงสมมติถ้าเราแบบไม่ได้เราก็สัก translate ก็ได้ ถ้าเขาบางทีบางทีที่เชฟผมมันคือเชฟ เขาบอกเขายิ่งบอกเอา translate มาแต่เขาก็แปลให้ต่อก็คือแต่บางแต่ผมก็เข้าใจตอนพูด
อืม
คือบางทีก็ แต่บางคำเราอาจจะ อาจจะไม่รู้บ้างเราก็แบบ ฝึกเราก็แบบจำไว้ เราค่อยมาแปลที่หลังก็ได้ แล้วเราจะได้รู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไร
อืม แปลว่าภาษาของเราดีขึ้นอย่างแน่นอน
แล้วก็ใช่ ใช่แล้วก็มาที่นี่ผมงงมาก ขนาดเรื่องน้ำหนักลดสิบ สิบกิโล
สิบกิโล
งงมาก ใช่
เกิดจากอะไรคะ
คือทำงานก็น่าจะเดินแบบเดินเดินแบบเยอะๆยกของเดินยกของเดิน
อืม
ในนี้
ถือว่าสุขภาพโดยรวมมันดีขึ้นไหม
กินก็ผมก็ ใช่ สุขภาพ ดีขึ้นแต่จะมีช่วงป่วยก็มีครับช่วงแต่ป่วยก็ปวดทั้งเกือบทั้งครัวเลยเพราะอากาศมันหนาว
อ่า อืม ความรับผิดชอบความเติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้าง
คือมาที่นี่เหมือนให้เราแบบการใช้ตัวเองแบบให้เราผิดชอบตัวเองมากขึ้น เพราะว่าบริแล้วก็ manage เวลา manage การใช้ชีวิตประจำวัน เพราะว่าสมมติถ้าอยู่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเราจะยังมีพ่อแม่มีพ่อแม่มีคนอื่นในการแบบเราไปหาได้ช่วยได้ อะไรอย่างนี้แต่อันนี้เรามาอยู่คนเดียวแบบอยู่แล้วก็อยู่คนเดียวแล้วก็อยู่กับเพื่อน เพราะผมมากับเพื่อนอีกเอ่อเก้าคน แต่แต่ผมอยู่รูเมทก็ในห้องผมนี้ก็มีผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็แบบช่วยๆกันนะงั้น แล้วก็เป็นทำให้เป็นคนแบบใจเย็นมากขึ้นเพราะว่าการทำงาน
อืม
บางทีถ้าเราใจร้อนเกินไปมัน ออกงานอาจจะออกมาไม่ดีอะไรแบบนั้นที่
โอเค
เออ
อ่าคำถามต่อไป <laughs> คำถามต่อไปนะคะเอ่อภาพของสหรัฐอเมริกาก่อนที่เราจะมากับตอนเนี้ยที่เราได้สัมผัสจริงๆอะแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้างคะ
เออ แตกต่างมากจากแตกต่างจากที่คิดไว้มากครับเพราะตอนแรกคิดว่าจะมีคนเหยียดเยอะเพราะว่าเห็นจากข่าวบ่อย หรือตามหนังต่างๆบ่อยมาก แต่ที่นี่อะไม่ ไม่เลยเพราะมาถึงปุ๊บคน local หัวใจดีมาก และที่นี่ที่ผมอยู่เซาเลคาโฮเขารักเจวันมากเพราะที่นี่เศรษฐกิจอะเขาขับเคลื่อนด้วยเจวันจริงๆเพราะเจวันที่นี่เยอะมากมาจากหลายเชื้อชาติ มีทั้งฟิลิปปินส์อินเดียชิลีเปรูอาร์เจนตินา แล้วก็เม็กซิโกพวกพวกแถวแถวอเมริกาอเมริ มีติด
อเมริกาใต้
ตั้งแถวอเมริกาใต้ก็เยอะเหมือนกันแต่ฟิลิปปินส์ก็เยอะเหมือนกัน
อืม อ่า แล้วเราปรับตัวยังไงให้เข้ากับคนทุกคนที่มีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติแล้วก็ที่สำคัญมีกำแพงด้านภาษาด้วยทำยังไงถึงจะทำงานร่วมกันได้
อ่า ใช่ก็ภาษาภาษานี่หลักๆเลยครับเรื่องกำ เพราะเพราะมันเป็นกำแพงที่ใหญ่มากเพราะเขาก็อยากคุยกับเราอยากเป็นเพื่อนกับเราทำงานกับเรา ซึ่งเราก็ต้อง active ตัวเอง ให้มากขึ้นซึ่งผมตอนนี้ก็ active ให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยเรื่องภาษาเพื่อจะให้ได้พูดมากขึ้น จะได้คุยกับเอ่อคนต่างชาติมากขึ้น ด้วยเพราะว่า คนที่นี่ส่วนเพราะคนไทยที่นี่ถ้าเปรียบเทียบกับชนชาติอื่นที่มาฝึกงานถือว่าน้อยน้อย น้อยมาก ถ้าหลังจากที่พวกพี่กลับไปก็เหลือ น้อยละ ก็เราก็อยากมีเพื่อนต่างชาติบ้างเราก็ฝึกภาษาไว้ก็ดีเพราะที่นี่ ส่วนหลักๆใช้สองภาษาหลักๆก็จะเป็น Spanish แล้วก็ ภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะว่าที่มาส่วนใหญ่ก็ใช้ Spanish ส่วนใหญ่เลย แล้วก็มีคุยอังกฤษบ้าง ภาษา Spanish นั้นผมก็รู้อาจจะรู้บางคำบ้างแบบ แต่แต่จะไม่เยอะแต่รู้แค่แบบทักทายเฉย
อืมเรา
ก็ฟังมาแล้วก็จำไว้
โอเค เราอยากจะแนะนำน้องๆเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อจะมา internship ยังไงบ้างคะ
เอ่อการเตรียมตัวอย่างแรกก็เรื่องภาษาแล้วก็เรื่องทุนทรัพย์แน่นอนครับผม เพราะว่า ถ้ามีทุนทรัพย์แล้วภาษาดีหรือไม่ดีเราก็ เรามีพี่ๆไออีสอนช่วยสอนได้แล้วเราก็สามารถฝึก ด้วยตัวเองได้ คือคือขนาดพี่แบบมีเวลาเตรียมสามเดือนสามเดือนจริงๆเป็นสามเดือนที่กดดันมาก พี่ก็ยังแบบสู้มาถึงตรงนี้ได้ แต่พี่แนะนำนะถ้ามีมีเวลาเยอะดีหกเดือนหรือปีหนึ่งอะพี่ว่ากำลังดีเลย ในการเตรียมตัวของเราในพวกเราจะช่วงนั้นเราจะเก็บเงินเพิ่ม แบบมาโครงการนี้แล้วก็ฝึกภาษาไปด้วยแบบไม่ต้องรีบก็ได้แบบ สิบถึงสิบห้าทีต่อวันก็ได้ครับ และสำหรับ เพื่อนน้องที่อยากมา พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ในการมาที่ อเมริกาครับอเมริกาเขายินดีต้อนรับอยู่แล้ว ก็ที่นี่ขับเคลื่อนด้วย เจ วัน จริง
โอเค
ๆพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ในการมาที่ อเมริกาครับอเมริกาเขายินดีต้อนรับอยู่แล้ว ก็ที่นี่ขับเคลื่อนด้วย เจ วัน จริง
โอเค พี่อันอยู่ที่นี่มาสองเดือนแล้วก็ทำครัวไหนบ้างคะ
ๆอ่าผมมาอยู่สองเดือนได้ทำมาสามครัวครับ แต่แต่อีกสองสามวันนี้ผมจะไปครัวที่สี่ครับ คือแรกครัวแรกก็คือครัวหลักผมเลยก็คือ เอ อาร์ ซี American River Cafe ครับ ครัวที่สองเป็นซัปโปริ ซัปโปริจะเป็นแนวอาหารอิตาเลียน แล้วก็ครัวที่สามจะเป็น web prep ก็คือเป็นการ web prep เออที่นี่จะมีครัวแบบเตรียมสำหรับทั้งโรงแรมแบบอยู่ครับก็คือจะมีสามครัวหลักๆ ครัว main แล้วครัว wet prep แล้วครัว butcher และครัว main จะเป็นการทำสต็อกทำที่ของสำเร็จรูปเพื่อเอาไปประกอบอะประกอบอาหาร เช่นแบบพวกสต๊อกพวกซอสบางตัวที่สามารถขึ้นได้ อยู่ได้นานๆ แล้วก็ wet prep จะเป็นการเตรียมผักในของทางโรงแรมครับเพราะว่าจะมีออเดอร์เข้ามาแล้วเราแล้วเราก็เตรียมเตรียมตามนั้นตามที่เขาใช้ แล้วก็ butcher ก็เหมือนกันครับเป็นห้องเนื้อคือเนื้ออย่างเดียวเลย ที่ผมไปทำก็คือจะเป็น wet prep เป็นเตรียมผัก ของทางโรงแรมแล้วเป็นครัวที่สามครับครัวที่สี่ก็จะไปเป็น cafeteria ครับ เป็นครัวที่เกี่ยวกับทำอาหารให้กับพนักงานทางโรงแรมครับ
ถือว่าไปแค่สองเดือนแต่ว่าประสบการณ์แน่นนะยังเหลืออีกแปดเดือนนะคะ <laughs> คิดว่าต้องแบบเก็บเกี่ยวอะไรได้แบบเยอะมากๆแน่นอน
ใช่ ที่นี่ส่วนใหญ่จะมีครัวหลักๆเอ่อเดินครัวแรกที่ผมอยู่เป็น เอ อาร์ ซี เอ่อ cafeteria เอ่อ wet prep butcher main kitchen ซาโปริ อ่า steak room Hell's Kitchen Hell's Kitchen นี่น้องๆน่าจะต้องอยากไป แต่เป็นไฟได้แต่พี่อธิบาย Hell's Kitchen ก็ได้ Hell's Kitchen ถึงพี่จะไม่ได้ทำแต่พี่รู้มาบ้าง ที่นี่ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็น fine dining แต่เป็น fine dining ที่ทำเยอะมาก ทำสี่ร้อยคน แบบลูกค้าเข้ามาสี่ร้อยคนที่จองไว้มี walk in บ้างก็คือเป็น fine dining แบบทำเยอะมากทำเยอะเยอะที่สุดที่เคยเห็นมาแล้ว ถ้าที่ไทยน่าจะ มากสุดพี่ไม่แน่ใจว่าเกินร้อยหรือเปล่าแต่ที่นี่สี่ร้อย อารมณ์เหมือน banquet แต่ที่นี่ก็มีครัว banquet หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับเก้าครัว ถ้ามีครัวหนึ่งเป็น Friday Station ที่ดูแบบสิบครัว ประมาณนี้ครับ
ห้องอาหารไม่ได้ถือว่าเยอะเนาะแต่ว่าแค่ Hell's Kitchen ก็คือรับลูกค้าได้ตั้งสี่ร้อยแล้วอ่ะ
เยอะ แต่แต่แต่ banquet นี่ถ้ามีงานอ่ะ ท่านในนี้รู้จากพี่แบงค์นะครับอันนี้มากสุดพี่แบงค์น่าจะบอกพันห้า
อ่า ค่ะ โอ้ในเวลาเดียวกันรับลูกค้าได้มากกว่าสองพันแน่นอน
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ขั้นต่ำที่นี่ก็สามน่าจะสามร้อยสี่ร้อยคนแล้ว
อ่าใช่ให้พี่อาจเล่าเรื่องสภาพแวดล้อมของที่ Lake Tahoe แล้วก็เล่าเรื่องชีวิตไลฟ์สไตล์แบบอเมริกันให้ฟัง
อ่าชีวิตอากาศที่นี่แบบหนาวมากสุดน่าจะติดลบสิบสี่ถ้าจากดูแบบสภาพอากาศ ถ้าเดินแบบตอนเช้าตอนบ่ายทั่วไป มากสุดก็น่าจะแปดที่ที่สัมผัสมาแค่แปดก็ถือว่าหนาวแต่ แต่หลังๆเริ่มชินละเริ่ม ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็เดินได้แต่ตอนกลางคืนขากลับ ต้องใส่เสื้อไม่งั้นหนาวมากหนาวจริงๆถ้าขั้นต่ำก็จะศูนย์ถึงลบสองแล้วก็สภาพแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่นี่ คนที่นี่คนนิสัยดีไลฟ์สไตล์แบบ เหมือนโอ s คูลเลยครับแบบเก่าๆเพราะที่นี่เป็นเมืองแบบท่องเที่ยวแบบเก่าๆสายธรรมชาติอะไรเงี้ยพวกมีสกี ธรรมชาติมีต้นไม้มีภูเขา มีทะเลสาบ แบบที่นี่ค่อนข้างสวย สวยมากแต่ฤแต่ช่วง วิน ช่วง winter เนี่ยคือยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเที่ยวทะเลสาบเพราะว่ามันหนาวมากแต่ช่วง summer นี่เยอะแน่นอนการใช้ชีวิตก็ถือว่าถามว่าลำบากไหม อาจจะลำบากกว่าที่ไทยหน่อยเรื่องการสั่งของส่งของเพราะที่นี่ใช้เวลานานมาก คือถ้าสั่งที่ไทยบางที Shopee Lazada พวกนี้ บางทีสองสามวันก็ได้แหละแต่ที่นี่ คือสิบสี่วัน บางทีก็สิบสี่วันสิบวันอะไรอย่างนี้ ก็จะมีแอปของเขาอยู่ อเมซอนที่ไม่แน่ใจแต่ที่สั่งจะมีแอปหนึ่งชื่อ Shein มันเป็นของจากจีนคือมันต้องบินจากจีนแล้วก็มาส่ง ที่อเมริกาแล้วก็ ต้องส่งไปรษณีย์ต่อ ค่อนข้างนานเรื่องธนาคารนี่ที่ ถามว่าเปรียบเทียบกับไทยไทยค่อนข้าง มีเร็วกว่าเร็วกว่ามาก ที่อเมริกาทำค่อนข้างทำธุรกรรมยาก พอสมควร ก็คือ คือเราถ้าทำบัตรเครดิตที่ไทยอ่ะเราทำง่ายมากเราแค่เข้าไปจ่ายตังค์ทำสัญญาจบ ที่นี่ เปิดธนาคารเสร็จ ทำบัตรเครดิตเราจะยังไม่ได้ เรา เราจะได้ เขาจะส่งให้ประมาณห้าถึงสิบ ห้าถึงสิบวันกว่าจะส่งกว่าพี่จะได้พี่ก็ได้ประมาณสิบกว่าวันเหมือนกัน แล้วก็การทำธุรกรรมนี่ถ้าใครใช้แอป Apple ถือว่าสะดวกสุดเพราะเราจะมี Apple Pay ถ้าที่ไทยนี่ไม่ได้ใช้ก็คือการใช้ โทรศัพท์ในการจ่ายตังค์ ไม่ใช่เป็นสแกนเห็น คิว อาร์ code เป็นบัตรที่อยู่ใน ถ้าในแอป iPhone ก็จะเป็น Apple Pay ซึ่งเราก็แค่กดกดปุ่มข้างสองทีสแกนหน้าแล้วก็เอาบัตรไปแตะเหมือนเป็นบัตรเดบิตอันหนึ่งเลย ประมาณแล้วก็ การอาหารที่นี่ถามว่าแพงไหมถ้าเปรียบเทียบกับเงินที่เราได้ถือว่า ก็ไม่แพงมากแต่ถ้าเปรียบเทียบกับไทยแพงเลยครับ ถ้าขั้นต่ำที่นี่ก็ให้ประมาณ สิบห้าเหรียญยังไม่รวมทิป ทิปที่นี่ขั้นต่ำว่าสิบสอง จะมีสิบสองสิบห้าสิบแปดยี่สิบ ก็ตาม ก็คือบางทีบางทีผมจ่ายตังค์นะพี่ เขา คือเขาบอกมาเลยว่าในบิลเขาจะเป็นบิลมาว่าทิปอะควรให้เท่าไหร่ วงเล็บกี่บาทแล้วก็วงเล็บว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่านะ เช่น ที่โรงแรมผมเหมือนจะคิดมาแล้วแบบค่าอาหารของผมเป็นทิปแบ่งให้พนักงานสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมาก อันนี้ ค่าของชีพที่นี่ ถามว่าแพงไหมแพง แต่ว่าถ้าเทียบกับเงินที่ได้ก็ถือว่าไม่แพงมาก เพราะเราก็ถ้าเราจะประหยัดเราก็ประหยัดได้ ถ้าไปเที่ยวพี่ให้ก็ตีให้เลยประมาณสักพันหนึ่งใช้ค่าบ้าน ค่าโทรศัพท์ค่าเน็ต แล้วก็ค่ากินอยู่ใช่แล้วก็ หรือถ้าเราประหยัดได้มาเราก็ทำอาหารกินโรงแรมก็ได้เพราะที่นี่สามารถเราทำอาหารกินโรงแรมได้ คือที่โฟเช่นโฟพี่ เอ อาร์ ซี คือเชฟหรือเพื่อนร่วมงานบอกทำเลย ทำอะไรก็ทำ กินทำกินทำได้เขาไม่ว่าอยู่แล้ว เพราะเขาก็ทำเหมือนกัน มัน ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่ง
ประมาณนี้
ในการใช้ชีวิตที่นี่ถึงจะยากลำบากแต่เราก็ปรับตัวได้เรื่อยๆครับ
ก็วันนี้น้องๆทุกๆคนได้ฟังประสบการณ์จากพี่อั๋นแล้วนะคะ แม้ว่าพี่อั๋นจะเดินทางไปได้ยังไม่นานมาก แล้วก็ถือว่ายังมีอะไรที่ต้องปรับตัวอีกหลายอย่าง แต่ว่าสิ่งที่พี่อั๋นได้มาพัฒนาตัวเองก็เยอะเช่นเดียวกัน แล้วก็วันนี้ได้ถ่ายทอดให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ พี่จิ๊บขอบคุณพี่อั๋นมากๆเลยนะคะที่วันนี้
เอาพี่ โอเค
นะคะได้มาถ่ายทอดแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆนะคะ
สวัสดี
ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะทางช่อง YouTube ของ IEE thailand สวัสดีค่ะ
โอเค